ก็สวัสดีครับสวัสดีสวีดัสนะครับ FC นะฮะลูกค้าพี่เพื่อนทุกท่านเลยนะครับผมนะครับก็วันนี้นะครับผมช่างตั้มนะครับและทีมงานนะน้องสาวสแตนเลสนะครับนนทบุรีนะครับวันนี้ก็ จะพามาส่งงานนะครับแล้วก็เอาผลงานประตูรั้วสแตนเลสนะครับผมผสมอลูมิเนียมลายไม้นะครับผมนะครับ เคสนี้นะครับหน้างานของผมนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่จังหวัดตราดอำเภอบ่อไร่ตำบลบ่อพลอย นะครับผมนะครับก็มีประตูนะครับมีประตูสแตนเลสนะครับผม ความกว้างนะครับผมประมาณ10 เมตรนะครับผมความกว้าง10 เมตรนะฮะความสูง2 เมตร 20 เซนรวมลูกล้อนะครับผมแล้วก็มี ช่องระแนงนะครับช่องระแนงนะทางด้านซ้ายมือผมนะครับตัวนี้ช่องระแนงติดตั้งหลังกำแพงประมาณ2ชุดนะครับผมนะครับก็ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่า เห็นหน้าตา ประตูสแตนเลสนะผสมอลูมิเนียมลายไม้สวยสดงดงาม งานละเอียดนะครับงานเกรดพรีเมียมนะครับผมนะฮะว่าทางร้านน้องสาวสแตนเลสครับจัดวัสดุอะไรให้ลูกค้าไป แล้วก็งานของลูกค้านะครับผมใช้งานแบบไหนนะครับผมยังไงนะครับผม ก็ <coughs> ขอโทษทีครับผมพอดี <coughs> นะฮะก็ เดี๋ยวผมจะไปชี้แจงนะครับวัสดุกันก่อนเลยเนาะก็คือ กรอบเฟรมนะครับโครงสร้างนะครับรอบตัวนะครับผมใช้เป็นท่อเหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ4 นิ้วคูณ2 นิ้วนะครับผม ความหนา 1.5 มิลนะครับผมนะครับแล้วก็เส้นซอยแนวตั้งนะฮะเป็นสแตนเลสนะฮะ6 หุนจำนวน2เส้นนะครับแล้วก็ ทิ้งช่องไฟตรงกลาง2เส้นนะครับแล้วก็ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีอลูมิเนียมลายไม้แดงผิวไม้นะครับผม จับ2แผ่นชิดกันตรงกลางนะครับผมเพื่อให้เป็นแผ่นไม้8 นิ้วนะครับผมเป็นแผ่นใหญ่แล้วก็ จับด้วยหัวน็อต ร้อยหมุดสแตนเลสนะครับผมตัวนี้เป็นสแตนเลสเกรด304ทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะวัสดุที่ใช้ให้ลูกค้าทำประตูบานเลื่อนนะครับนะฮะบานเลื่อน2ราง นะ2รางเป็นบานลากจูงเนาะเพราะว่าเนื่องจากนะครับเนื้อที่ของลูกค้าจำกัดนะครับผมนะฮะทางด้านซ้ายผมเนี่ย มันที่เก็บประตูค่อนข้างแคบนะฮะแล้วก็คือลูกค้าก็อยากทำเป็น โรงจอดรถที่กว้างนะครับผมก็อยากได้ไซส์ประตูประมาณ10 เมตรนะครับสำหรับทางเข้านะฮะอยากได้10 เมตร ก็เลยนะครับมาติดปัญหาเรื่องกำแพง ไม่พอเก็บนะฮะผมก็เลยแบ่งเป็นประตู2รางนะครับ2รางลากจูงนะครับก็บานละ5 เมตร 50 เซนนะครับผมนะครับ ก็จะได้ทรงนี้เลยนะครับผมนะครับนี่ได้ทรงนี้เลยก็เดี๋ยวนะครับผมจะ ให้ น้องช่างนะครับของ ที่ร้านผมนะครับลองปิดเปิดลองเลื่อนนะด้วยออโต้มือไปก่อนแล้วเดี๋ยววันจันทร์นะเดี๋ยวช่างรีโมทคอนโทรล จะมาติดตั้งระบบออโต้อัตโนมัติให้นะครับผมก็วันนี้ มารับชมออโต้คนไปก่อนนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวให้ช่างต้นลองเปิดก่อนนะครับผมนะเวลาเราเปิดนะครับอันนี้ คนกำลังเข็นนะครับผมเนี่ยนะครับคนกำลังเข็นอันนี้บานที่หนึ่งนะบานที่หนึ่งก็จะมาได้ครึ่งบานนะครับผมพอก่อนเนาะ พอ สมมุติว่าเราต้องการช่องทาง เอารถลาเข้าช่องนี้ช่องเดียวเราก็หยุดประตูไว้แค่นี้นะครับผมนะฮะแต่ถ้าต้องการรถ เข้า2ช่องทางก็ใช้ได้เหมือนกันอ่ะต้นเราเปิดให้ FC ได้รับชมหน่อยเนาะ นะครับผมนะครับ เสียงเงียบเสียงเงียบแล้วก็ลื่นแล้วก็เบานะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเจาะหัวใจหลักหัวใจข้างในกันว่า ทำไมงานถึง ประตูยาวและหนักขนาดนี้ทำไมทีมงานเราใช้งานได้เลื่อนแล้วก็เบานะครับแล้วก็ไม่มีเสียงเลยนะครับ ก็ประตูนุ่มเงียบนะครับผมนะเดี๋ยว ผมจะ พาไปชมด้านในนะหัวใจหลัก กันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวตากล้องเชิญตามผมมานะครับผม นะครับก่อนอื่น <coughs> ผมจะพามาชมก่อนอื่นผมมาพามาชมจุดขายงานของที่ร้านผมว่าทำไมลูกค้าถึงมาสั่งจ้างประตูกับทางร้านน้องสาวสแตนเลสเยอะนะครับจุดขายของเราคืออะไรนะครับผมแล้วก็งานคุณภาพนะฮะราคาค่อนข้างยุติธรรมนะฮะราคาไม่เอาเปรียบผู้บริโภคหรือ เจ้าของบ้านหรือลูกค้านั่นเองนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวไปชมงานสวยๆกันนะก็ตัวนี้นะครับผมนะฮะตัวนี้ผมเน้นเป็นรอยเชื่อมเลยเนี่ยงานที่ร้านผมจะเน้นรอยเชื่อมนะครับผมนะรอยเชื่อมสังเกตได้เลยไม่มียุบยับย่นยุยี่เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมใช้ท่อสแตนเลสคุณภาพนะครับผมตัวนี้ผมใช้ท่อสแตนเลสของยี่ห้อคิตตันชาร์เตอร์เวย์นะครับผมตัวนี้นะครับความหนา 1.5 มิลนะตัวนี้ผมใช้เป็นของ ซัตซูรี่นะครับผมมันมีพรีเมียมแล้วก็ซัตซูรี่นะครับแต่ถ้าซัตซูรี่เนี่ยท่อเขาจะเงางามมากเลยนะครับผมนะฮะเงางามเป็นมิตินะครับผมใสสะอาดนะครับผมออร่านะครับผมตัวนี้เงาแบบออร่าเลยนะครับงานละเอียดเหมาะสำหรับ งานภายนอกนะครับผมเหมาะสำหรับงานภายนอกนะครับผมภายนอกภายในใช้304ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับสแตนเลสมีทั้งหมด3เกรดนะครับ304 202 201นะครับผมแต่ที่ร้านผมเลือกใช้ตัวท็อปสุดเลยเป็นเกรดคุณภาพนะครับผมเพราะว่าราคาหลังนี้ก็ไม่ใช่หมื่นสองหมื่นครับก็หลายแสนอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เราก็จะเน้นคุณภาพแล้วก็งานวัสดุ เกรดพรีเมียมให้ลูกค้านะครับผมนะฮะแล้วก็สิ่งที่ขาดหายไปไม่ได้นะครับผมนะฮะช่างที่ร้านเราก็ต้องฝีมือเป็นช่างจริงนะครับไม่ใช่ช่างกิโลนะครับผมต้องเป็นช่างจริงทุกคนนะครับแล้วก็ช่าง น้องๆที่ร้านผมฝีมือทุกคนเลยนะครับผมเพราะว่า ก็จะมีผมช่างตั้มเป็น QC ให้อีกทีหนึ่งเพราะผมช่างตั้มเป็นช่างสแตนเลสมาก่อนนะวงการนี้ผมอยู่มาประมาณ 30 กว่าปีนะครับผมนะก็มาถ่ายทอดวิชาให้น้องๆของผมทุกคนแล้วก็เขาก็จะได้เป็นช่างละเอียดเหมือนผมนะครับผมนี่สวยงามนะครับผมนี่รอยเชื่อมของน้องๆผมทั้งหมดเลยนะครับการตัดอลูมิเนียมนะครับผมดูนะครับชิดทุกแผ่นเลยไม่มีการเขย่งซ้ายเขย่งขวานะครับมดไม่สามารถเข้าไปทำรังนะครับผมตัวนี้เป็นจุดขายของทางร้านน้องสาวสแตนเลสว่าทำไมลูกค้าถึงมาใช้กันทั้งปีทั้งชาติเลยนะครับงานไม่มีวันหมดเลยนะครับคิวต่อเดือนก็ 30-40 หลังนะครับผมนะครับก็จัดกันเพราะว่าเราใส่ใจทุกรายละเอียดนะเราจะเน้นถึงผู้พอบริโภคเป็นหลักนะครับผมนะครับก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ ตั้งงบเข้ามานะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวพูดคุยกันว่ามีเท่าไหร่ 200,000 300,000 400,000 เราทำได้ทุกงบทุกราคาจบทุกงบนะครับผมแล้วก็ทุกลวดลายนะครับถ้าอยากได้คุณภาพแบบนี้ ร้านผมอยู่นนทบุรีนะครับผมแต่ผมบริการทั่วไทยนะใส่ใจทุกรายละเอียดทุกหลังนะครับก็ขอให้ FC เชื่อมือเชื่อใจได้เลยนะครับว่าอยากได้ผลงานประตูสวยๆแบบนี้ก็ ยกหูมาหาตั้มได้เลยนะครับผมตั้มคุยง่ายเป็นเองนะครับตรงไปตรงมานะครับผมโอเคไปต่อนะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นหมุดนะฮะ เป็นหมุดสแตนเลสนะครับผมนะข้อดีของหมุดสแตนเลสก็คือ เวลาเราซ่อมแซมหรือเราเบื่อสีสันนะเราก็สามารถ maintenance หรือซ่อมแซมเองที่บ้านได้นะครับไม่ว่ารถลามาชนบุบเสียหายหรือว่า หมาเหมอนะครับมาทำให้เป็นริ้วเป็นรอยนะครับท่านก็ <coughs> ใช้กุญแจเบอร์ 10นะฮะถอดน็อตหัวหมุดออกมาแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับตัวนี้เราทำไว้ให้ แก้ไขนะครับสำหรับเวลาประตูมีปัญหานะครับผมนะตัวนี้ก็ใส่ให้3แถวเลยนะใส่ให้3แถวเพราะว่าเราต้องการให้งานสวยสดงดงามดูดีสวยหรูทันสมัยแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับเราจะใส่ใจพวกนี้เป็นพิเศษให้ลูกค้าเลยนะครับผมตัวนี้ก็ถัดมาตัวนี้เป็นมือจับนะครับผมมือจับเอาไว้สำหรับจับประตูนะครับ คอยดันนะครับดันเดี๋ยวกล้องเชิญไปนิดนึงนะครับคอยดันนะครับตัวนี้นิ้วเดียวเหมือนเดิม นะครับเบานะครับ เบามากนะครับผมนะ ถามว่าทำไมประตูถึงเบาแล้วก็ลื่นขนาดนี้นะครับผมนี่หัวใจหลักของงานตัวนี้ผมเน้นเป็นล้อสแตนเลสเกรด304นะครับ oversize เลยนะครับตัวนี้ผมจัดให้แบบเต็มระบบเลยนะตัวนี้ผมใส่เป็นล้อ4นิ้วนะครับล้อคู่นะครับผม นะครับล้อคู่เลยขนาดใหญ่นะครับล้อก็ไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วนะครับน้องสาวสแตนเลสช่างตั้มจัดเต็มให้หมดเลยนะครับ จัดให้ใหญ่เลยเพราะว่าลูกค้าจะได้ใช้งานแบบเบาสะดวกลื่นเงียบนะครับผมตัวนี้ก็เบาๆเลยนะครับผมนี่นะครับผมรอยชงรอยเชื่อมนะครับ การจงการเจียเนี้ยบละเอียดนะครับผมกันหมามุดเข้าไปในบ้านกันแมวกันตัวสัตว์ประหลาดนะครับก็ใส่ให้ครบเลยนะครับไม่ให้มุดเข้าไปทำธุระข้างในบ้านเนาะก็ใส่ให้ครบเลยนะครับไม่ได้คิดเงินคิดทองเพราะว่าอยู่ใน งบของประตูอยู่แล้วนะครับผมนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปกันต่อเนาะครับสายยูตัวนี้สายยูก็เอาไว้สำหรับไฟฟ้าดับหรือทิ้งบ้านไปต่างจังหวัดนานๆนะครับกลัวขโมยงานเงี้ยก็ใช้สายยูล็อกไว้นะครับผม นะฮะ เบาตัวนี้ เป็นบานเลื่อนลากจูงนะครับผมนะครับ เป็นบานเลื่อนลากจูงนะครับผมนะครับ สังเกตง่ายนะครับผมเนี่ยงานถ้าฝีมือนะครับตัวนี้จะไม่มีรอยยุบไม่มีรอยคลื่นเลยนะงานจุดขายของทางร้านเราเลยตัวนี้นะครับผม นะฮะตัวนี้ ทำไว้ที่บ้านได้เลยไม่มีเขินไม่มีอายไม่มีเขินไม่มีอายใครแน่นอนถ้ามาใช้บริการประตูกับทางร้านน้องสาวสแตนเลสนะครับตัวนี้ผมบอกได้เลยครับเดียวถ้า ทีมงานผมได้ลงไปติดตั้งให้ลูกค้าแล้วลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับประตูของลูกค้าจะไม่มีอายใครทั้งสิ้นนะครับถ้า ได้งานคุณภาพแบบนี้ไปใช้งานนะครับผมนี่สวยๆเลยแล้วก็เบานะครับแล้วไม่เป็นอันตรายนะครับผมนี่นะครับผม นะครับตัวนี้สวยนะครับสวยงามเลยกรอบบนก็เป็น4 นิ้วนะครับผม กระดุมก็ใส่ให้ครบจบเลยนะครับผมนะครับตัวนี้ก็เป็นล้อประคองนะครับล้อประคอง เราใส่ลูกประคองให้ทั้งหมด4 ลูกนะครับผมตัวนี้ ไอ้ที่ห้อยลงมากันประตูล้มมานะครับผมตัวนี้เรา safety ให้ลูกค้าอย่าง1,000,000%เลยนะเพราะว่าประตูตัวนี้บานใหญ่มากเลยแล้วก็หนักประมาณ300 โลนะครับผม300 โลต่อบานนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าไม่ฝีมือจริงหรือถ้าทำไม่ถูกวิธีนะครับผมบอกได้เลยคำเดียวประตูนี่ล้มทับ ลูกเด็กเล็กแดงหรือผู้อาศัย อาจเสียชีวิตได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำประตูต้องให้ต้นฉบับเข้าไปดูแลนะครับผมนะครับเพราะว่าถ้ามืออาชีพเนี่ยเขาก็จะรู้วิธีทำเนาะทำเป็นกับทำได้ไม่เหมือนกันแล้วก็การใส่วัสดุการใส่ใจการใส่องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับก็ เชื่อมือเชื่อใจน้องสาวสแตนเลสได้เลยนะครับวงการนี้อยู่มาประมาณ30 ปีแล้วนะครับเนี่ยก็ลูกค้าก็ได้งานคุณภาพวันนี้ไปใช้กันเนาะเนี่ยงานสวยๆเลยนะครับผมนี่ สวยๆนะครับผมนะครับต่อมาตัวนี้เป็นบานที่1นะครับตัวนี้ก็บานที่2นะครับผม เนี่ยบานที่2ก็2รางนะครับตัวนี้เป็นประตู2ราง อันนี้รางที่1นะครับรางที่2นะครับผมตัวนี้นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็ด้านข้างนะด้านข้างก็ใส่กันหมาให้นะครับผมนี่ กันหมาใส่เป็นแผ่นอลูมิเนียมให้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูช่องระแนงกันนะครับผม นะครับช่องระแนงก็นะครับนี่รอยชงรอยเชื่อมสวยมากนะครับผมมาดูนะครับของดีดูใกล้ๆเลยไม่ต้องไปถ่ายไกลๆนะครับเราไม่อายอยู่แล้วนะครับงานเรา นี่ นะครับงานที่ไหนก็ได้ครับเอามาประกบคู่กันได้เลยนะครับผม นี่รอยชงรอยเชื่อมละเอียดท่อหนา นะครับเนี่ยหัวมุงหัวหมดยึดเป็นแถวตรงเป๊ะเลยไม่มีการเขย่งซ้ายเขย่งขวานะครับนี่งานฝีมือ เขาทำกันแบบนี้นะครับผมขาแข้งแข้งขาก็เอาแค่5 เซนพอนะครับลูกค้าไม่อยากให้ หมาแมวเข้าไปมุดนะครับตัวนี้ไม่อยากให้แมวเข้าไปในบ้านนะก็บอกช่างตั้มได้เลยว่าต้องการกี่เซนอะไรยังไงผมช่างตั้มเนรมิตไว้ให้ลูกค้าทั้งหมดละนะครับผม ก็มีช่องระแนงทั้งหมด2ช่องนะครับผมนี่ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ช่องระแนงหรือช่องรั้วนะครับผมใช้กรอบเป็น2x2 เหลี่ยม ความหนา 1.5 มิลเหมือนกันนะครับถามว่าทำไมต้องใช้ท่อหนานะครับ1ช่างทำงานง่ายนะครับผมงานก็ได้คุณภาพนะครับ QC ก็ผ่านนะครับเจีย รอยชงรอยเชื่อมรอยเจียขัดปัดเงา ก็สวยไม่ยุบไม่ย่นนะครับผมแต่ราคาก็ตามคุณภาพเลยนะครับผมคุณภาพครับแก้วเลยนะผมบอกได้เลยคำเดียวสวยงามนะครับเนี่ยการตัดการเรียงช่องแพทเทิร์นอะไรต่างๆนะครับเริ่มด้วย2แผ่น นะครับ นะฮะเริ่มด้วย2แผ่นสุดท้าย ก็ลงด้วย2แผ่นไม่มีการลง2ลง3นะที่นี่ไม่มีนะครับผมนะเพราะนั้น ขอให้เชื่อมือเชื่อใจนะครับทางน้องสาวสแตนเลสได้เลยนะครับถ้าอยากได้งานคุณภาพแบบนี้ทำแล้วจบงานไม่บานปลายนะครับปรึกษาต้นฉบับน้องสาวสแตนเลสนนทบุรีโอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมในบ้านกันนะครับผม ตากล้องเปิดหน่อยได้ไหม เสียต้น ไปไหนเอ่ย เงียบไม่มีสัญญาณตอบรับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับตัวนี้เบานะครับผมนี่ เบามากเลยนะครับผมนี่ครับผมไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะครับผม นะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะครับเบา นะครับ โอเค นะครับตัวนี้ก็เป็นเสานะครับเป็นเสาประคองกันล้มนะครับตัวนี้ก็เราจะใส่ให้ลูกค้าทั้งหมด2ต้นนะครับผมก็มีต้นที่1นะต้นที่1นะครับความหนาก็ 1.5 มิลนะครับก็ใส่ซุปเปอร์ลีนล้อประคองให้ทั้งหมด4ลูก2ชุดนะครับผม นะกระดูกกระเดี่ยวก็ใส่ให้ทั้งหมด3แถวเลยตัวนี้เราใช้เป็นนิ้วครึ่งคูณ6ขุนนะครับใส่ให้ทั้งหมด3แถวเลยเพื่อว่าการสะบัดใช่ไหมครับผม
ครับ
การสะบัดนะเพราะว่าประตูเรามันยาวเนาะก็ เรายิ่งใส่กระทงหรือกระดูก ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับผมที่อื่นทำยังไงผมไม่รู้นะครับผมไม่สนใจนะแต่ถ้าน้องสาวสแตนเลสเราจะเน้นคุณภาพนะฮะแล้วก็ให้งานออกมาสวยสดงดงามขนาดนี้นะครับผมนี่เราใส่ให้3แถวเลยแถวบนแถวกลาง แถวล่างนะผมเราจะไม่ใช้วิธี ยึด ตะปูหรือสกรูนะครับเพราะว่าบางทีหมาแมวชนแป๊บเดียวก็ทะลุแล้วนะครับเราใช้วิธีร้อยนอกร้อยในเลยดีกว่าเพื่อความแข็งแรงแล้วก็งานของลูกค้าก็จะได้สวยด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ สวยๆเลยนะครับผมอันนี้คือด้านในก็จะเป็นหัวกระดุมนะหรือหัวหมวกนะครับผม ต่อมาตัวนี้ก็เป็นเสานะครับตัวนี้เป็นเสาประคองกันล้มอีกต้นหนึ่ง นะครับที่อื่นผมบอกได้เลยหาดูยากครับ มีที่นี่ที่เดียวนะฮะน้องสาวสแตนเลสนนทบุรีนะครับที่อื่นก็เต็มที่แค่ต้นเดียวนะครับผมนี่แต่เราจะนึกถึงว่าประตูเนี่ยเป็นบ้านเรานะเผื่อทำกิจกรรมแถวๆนี้หรือลูกเด็กเล็กแดงนะมาเดินเล่นแถวนี้นะครับบางทีสิ่งที่แน่นอนคืออาจจะไม่แน่นอนก็ได้นะประตูอาจจะล้มมาโค่นนะครับแต่ถ้าเราใส่ตัวนี้ตัวหนึ่งก็จะคอยประคองนะครับนี่ครับ นี่ประคองคอยซับอยู่นะตัวนี้ ครับลูกค้าก็จะได้อุ่นใจนะครับแล้วก็จะได้แบบสบายใจเนาะนะครับทำแล้วก็เรื่องความแข็งแรงเราจะเน้นเป็นพิเศษเลยแล้วก็ต่อมาเรื่องความสะอาดความสะอาดที่ร้านเราจะเน้นเป็นอันดับที่1เลยนะครับนี่มองได้เลยนะไม่มีรอยคราบนิ้วมือเลยนะครับเราใส่ใจทุกรายละเอียดเลยการเช็ดทำความสะอาดนะครับผมนี่ตัวนี้ใสดูนะครับตากล้องมาดูใกล้เลยครับนี่ ครับดูนะครับงานฝีมือ นะครับนี่งานละเอียดนะครับตัวนี้เป็นสแตนเลสนะฮะตัวนี้นะสแตนเลสไม่ใช่กระจกนะแต่อย่าเข้าใจผิดนะครับตัวนี้ผมบอกเลยเงา รอยชงรอยเชื่อมเนี้ยบนะครับผมกันหมากันแมวครับเดี๋ยวดูด้านข้าง ตัวนี้ ใส่ให้ครบเลยนะครับไม่ให้หมาแมวมุดเข้ามานะครับผมตัวนี้สวย นะครับผมโอเคนะครับผมก็ ตัวนี้ก็เป็นช่องระแนงนะครับก็เมื่อกี้ได้รีวิวไปให้รับชมแล้วนะครับผมนะครับก็วันนี้เดี๋ยววันจันทร์ เดินไฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอช่าง ออโต้อัตโนมัติรีโมทคอนโทรลเข้าให้วันจันทร์เนาะครับผมเนี่ยก็สวยๆเลยนะตัวนี้เขาเรียกว่าสีไม้แดงนะครับมันมีหลายสีเลยเป็นสิบสีเลยนะครับอลูมิเนียมที่ร้านเรานะครับผมนะฮะก็ตัวนี้ก็รับประกันสีซีด5 ปีนะครับแล้วก็สแตนเลสนี่เรารับประกันตลอดชีพเลยนะสแตนเลสนี่รับประกันตลอดชีวิตลูกค้าเลยนะเพราะว่าถามว่าทำไมเราถึงกล้ารับประกันนะเพราะหนึ่งเราใช้ของดีของคุณภาพนะครับแล้วก็ของแท้นะครับของแท้งานฝีมือเราจึงกล้ารับประกันได้ยาวนานนะครับแต่ถ้ารับประกัน 2-3 ปีเขาก็ ของมันต่างกันนะครับมันก็เลยรับประกันน้อยแต่ของเรานี่รับประกันชั่วลูกชั่วหลานเลยของผู้บริโภคเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้านนอกกันนะครับ ก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดินทางกลับ จันทบุรีอำเภอขลุงเนาะ สวยๆครับเบานะครับเบา ครับเบาใช้ง่ายครับนี่ สบายเลยครับผม ครับ โอเคนะครับผมก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับผม ก็ช่างตั้มเนาะก็ขอฝากนะครับประตูสแตนเลสนะครับอลู ขอฝากนะประตูสแตนเลสบานเลื่อนทางตรง2ราง นะครับความยาวประมาณ10 เมตรความสูง2 เมตร 20 เซนรวมลูกล้อนะครับผมนะตัวนี้ก็ขอฝากนะครับเอาไว้ให้เป็นทางเลือกเนาะกับเจ้าของบ้านหรือผู้รับเหมานะครับที่กำลังมองหาร้านประตูสแตนเลส มืออาชีพอยู่ในณ ชั่วโมงนี้นะก็คิดอะไรไม่ออกนะครับเรื่องงานประตูสแตนเลสนะฮะงานสแตนเลสทุกชนิดงานเหล็กทุกชนิดนะไม่ว่าเป็นอาทิเช่น งานโครงหลังคาจอดรถจอดลานะครับคุมหน้าต่างรางน้ำฝน กันสาดกันขโมยสแตนเลส นะครับก็ นึกถึงน้องสาวสแตนเลสได้เลยนะครับที่นี่มีแต่จบ ไม่มีเจ็บแล้วก็ที่สำคัญงานไม่บานปลายแน่นอนนะครับแล้วก็มัดจำเพียง 2,000 บาทเนาะนะครับไม่ว่าเป็นงานหลักแสน 4-5 แสน 6-7 แสนมัดจำเพียง 2,000 บาทนะผมถ้างานไม่ถึงบ้านลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินหรือถ้างานไม่ตรงปกงานไม่เรียบร้อยไม่ต้องจ่ายเงิน นะครับใช้ให้พอใจ แล้วค่อยโอนเงินนะครับนี่คือน้องสาวสแตนเลสนนทบุรีนะครับถามว่าทำไมเขามาใช้บริการกันทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะเพราะว่าเราบริการใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ แล้วก็งานเราฝีมือด้วยนะครับผมแล้วก็วัสดุเนี่ยที่จัดให้ลูกค้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นของดีทั้งหมดเลยก็ขอฝาก